ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนาย DTech นาย jQuery เบื้องต้นนะ ในตอนนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องของ CSS method กันนะครับ ใน jQuery นั้นเราก็สามารถที่จะใช้ CSS method นี้ในการที่กำหนด ค่า property ต่างๆให้กับ เว็บไซต์ของเราในการที่จะทำ ในส่วนของ CSS ถ้าเรา ไม่ต้องการที่จะกำหนดเป็นแบบ class เราก็สามารถที่จะกำหนดเป็นแบบ CSS นี้ลงไปได้เลย ใน jQuery นั้นก็จะมี .css นี้ที่เป็นตัว return ค่าหรือเป็นตัว set ค่า ในการที่จะ แล้วเรามาดูกันครับตัว return ก็จะมี syntax อยู่ ด้วยกันก็คือ dollar sign ตัว selector นะครับ ตัว selector แล้วก็ มันก็จะ มาใช้ตัว .css ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยตัว property name property name นี้ก็เราสามารถที่จะกำหนด property name ให้มัน return มาไม่ว่าจะเป็นตัว background color หรือว่าก็ font size ต่างๆเรามาดูกันครับ ในการเขียนโค้ดกันที่เราจะ return ค่าต่างๆ เรากำหนดตัว span กับ เนี่ย กำหนดลงไป แล้วก็ใส่ตัว div tag div text เขียน style ลงไป style ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น style background style background style ให้กับตัว div tag นี้เพื่อทำตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถที่จะ return ค่าต่างๆในตัว background color นี้มา ได้อย่างไรแล้วค่ามันเป็นแบบไหนที่จะ return มา ตัวนี้ก็จะกำหนดเป็น RGB ในรูปแบบของ RGB ในการกำหนด background นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้อยู่ ทั้งหมดก็4แบบนะครับ 4 แบบในตัว CSS นะครับ ถ้าเป็น CSS 3 ก็ จะเพิ่มเข้ามาที่ตัว RGBA โอเค เรากำหนดตัว background ให้มันในรูปแบบสไตล์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว ในเป็น4สไตล์แล้วก็เราก็จะไปกำหนดตัว style sheet ให้ตัว div tag อีกทีนึง ให้มันมีความกว้าง ถ้าเรากำหนดในตัวนั้น มันก็จะ ยืดยาวไปนะ เพื่อ ความน่าดูของ โค้ดเราเรากำหนด margin เท่ากับ5พิกเซล padding 10โอเค แล้วก็ให้มันโป เป็นโปรนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อย ครับ ใส่ เมื่อเราเสร็จตัวนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมากำหนดตัว script เพื่อที่ control เพื่อที่จะ return ค่าออกมา ใส่สคริปต์ไปแล้วก็ใส่ ภายในสคริปต์แล้วก็ใส่ตัว $document ready เริ่มต้นเลย ตัวนี้ ใส่เข้าไปกับ left ใส่เลือกไป ที่ ตัว div tag นะ div tag แล้วก็ให้มัน คลิกนะ ในที่นี้ก็จะใช้ event click การที่ดักจับตัว event ต่าง event click นี่ก็ ใช้งานได้ โอเคเมื่อเราเสร็จตัวนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไป return ค่าต่างๆออกมา ในที่นี้ก็จะกำหนดเป็น ใส่ไปในรูปแบบฟังก์ชัน ในรูปแบบตัวแปร ทำให้ดูว่าในรูปแบบตัวแปรนี้เรา ว่าแล้วก็ใส่เป็น color นะครับ ตัวแปรชื่อ color แล้วก็เราเลือกไปที่ตัว this ครับก็คือ ให้มัน เมื่อ วัตถุนี้มา โดนไปแล้วเราก็ใส่ css ไปครับ css เป็น color นะครับ css background color แล้วก็ใส่ให้มัน return เก็บค่า background color ไว้ ในตัวแปร color แล้วเราก็มาทำการ return มันออกมา เราก็จะใช้ให้มันมีประโยชน์เป็น result เลือกไปที่ตัว id result ที่อยู่ใน span tag นะครับ แล้วก็ .html ที่เราเคยทำให้ดูในตอนก่อนๆนั้นแล้วก็ return ออกไปเป็นตัว color นะครับตัว color value นี้เราไม่ต้องไปพิมพ์ตัวนี้ยืดยาวเลยเราจะพิมพ์มาใส่ให้มันลงไปใช้ในรูปแบบของตัวนี้ต่อลงไปก็ได้ แล้วแต่ใครชอบแบบนี้ก็สั้นดีครับโอเคเราใส่ไปเมื่อเราคลิกตัว div tag ตัว result ก็จะ return ค่าตัว background color ออกมาในรูปแบบของ HTML ใส่เข้าไปเป็น text ลงไป เมื่อเราคลิกจะคลิกตัว red ก็มันจะมีค่า RGB มันก็จะเปลี่ยนไป RGB เท่าไหร่มันจะ return ออกมาเป็นค่า RGB ตัว property value ก็จะ return ออกมาในแบบถ้าเราคลิกในสีไหน มันก็จะเปลี่ยนไปสีนั้นสี blue green yellow ก็ออกมาเราก็สามารถที่จะนำตัวค่าต่างๆนี้ไปใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นได้ เรามาดูการ CSS แบบเซตค่าครับ ในที่นี้เราก็กำหนดตัว selector $selector .css นะครับ แล้วก็เป็น property name แล้วก็ comma แล้วก็ใส่ value ลงไป value เพื่อที่จะให้มันออกมา property name value คั่นด้วย comma ในการที่เราจะเซตค่าให้มันเฉพาะเจาะจงลงไปในตัวนี้เรา selector ไปที่ตัวไหนอย่างนี้มันก็จะทำการเซตค่าตัว property และก็ตัว value ของ CSS ให้เรา เรามาดูตัวอย่างการทำเขียนโค้ดนะครับ ในที่นี้ก็จะเพิ่มเป็น button ลงไป button id นะกำหนดเป็น id btn แล้วก็ใส่ตัว text ให้มัน โอเค เมื่อเราได้ตัว button เรียบร้อยแล้วเราก็มาเซตค่าที่ตัว script ของเรา เซตค่าต่างๆให้มันเปลี่ยนแปลงไป ตามที่เราต้องการ เราใส่ dollar sign ต่อท้ายลงมานะ ต่อท้ายลงมาใส่ dollar sign เราเลือกไปที่ div tag div tag ที่ให้มันเป็นตัว selector ไปที่ div tag ก็คือ div tag ทุกตัว ใน document นี้ พอเราเลือกตัว button ก่อน button ให้มัน control ก่อน โอเค แล้วเราค่อยไปเลือกตัว div tag ตัวเลือก id button นะครับ ให้มันคลิกกัน โอเค เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ฟังก์ชัน เพื่อเป็นปิด sharp ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่มา ขึ้นลงมา sharp ออก เราเลือกไปที่ตัวนี้ถึงจะเป็น div นะ ใส่ div tag ไปภายใน โอเค เลือกไปที่ div tag ก็หมายความว่าตัว div tag ทั้งหมดเลยใน document นะ ที่จะเซตค่านี้ เราเลือก CSS นะมันก็จะมี property name และก็ value ให้เรา เลือกใช้ไป property name เราก็สามารถที่จะกำหนดได้เป็น background color background image หรือว่าเป็น background position list พวก background size หรือว่าตัวเป็นฟอนต์พวกนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้หมดเลยของตัว CSS ใส่ ตัว นี้ก็จะเป็น ใส่ background color เติม color ให้มัน ใส่ค่าลงไป ในที่นี้ก็จะพิมพ์เป็น ตัว green green เพื่อที่จะให้ดู ค่าออกมา ให้เรารู้ว่าเป็นสีนั่นเอง ที่เราต้องการ เพียงแต่เรากำหนด property name แล้วก็ value ให้มัน เลือกไปที่ตัว selector div tag ทั้งหมดใน document แล้วเรา จับที่ตัว button ID เมื่อคลิกตัว button ID มันก็จะเซตค่าตัวนี้ให้หมด ซึ่งค่าเดิมที่เราเซตไว้ก็ยังทำงาน เมื่อเราคลิกไปที่ตัวเซต ตัว set css มันก็จะเปลี่ยนเป็น background สีเขียวให้เรา ทั้ง 4 ตัว div tag ทั้ง 4 ตัว เปลี่ยนเป็นสีเขียวให้ สิ่งเพิ่มเข้ามาแล้วก็เมื่อเราไปคลิกที่ตัวไหนมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว RGB ค่า RGB เรามาดูกันครับว่า ตัว CSS นี้เราสามารถที่จะกำหนด มากกว่า 1 ค่าได้เราสามารถ ตั้งให้มันมากกว่า1ค่าเรามาดูกัน syntax รูปแบบการใช้งานนะครับก็คือ selector.css เหมือนเดิมเพียงแต่เราเปลี่ยนมาเป็นใช้ curly brace แล้วก็ตามด้วย property name นะครับแล้วก็ใส่ colon ลงไป แล้วก็ตามด้วย value อย่าลืมตัว นี่นะครับตัว double quote หรือ single quote ก็ได้เราใส่ลงไป value ก็ property name value ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ comma คั่นระหว่างค่าที่เราจะใส่เข้าไป แต่ละ ตัวแต่ละตัว ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ไปเรื่อยๆเลยเรามาดูกัน การเขียนโค้ดกันครับ เราเพียงแต่กำหนด เหมือนค่าเดิมครับ ใส่เข้าไปในตัวนี้ก็ใส่ curly brace ใส่เข้าไป ตัวนี้คอมมาเรายังไม่ต้อง เราใส่เป็น ตัว colon ก่อน colon ให้มันแล้วก็เราปิดด้วยตัว curly brace ปิดนะครับ ใส่ curly brace ปิดแล้วก็ หลังจากตัว value ไป มันก็จะมี property name แล้วก็มีคั่นด้วย ตัว value แล้วก็มาจะ ใส่คอมมาแล้วก็ตัวถัดไปเราก็สามารถเลือกไปได้เรื่อยๆเราใส่ font size เข้าไป font size แล้วก็ใส่ colon แล้วก็เรามาก็ใส่ double quote ลงไปแล้วก็ตามด้วยค่าที่เราจะ ต้องการที่จะให้ฟอนต์ของเราเป็นขนาดเท่าไหร่เราก็กำหนดลงไปเป็นพิกเซลหรือว่าเป็น อะไรก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มากำหนด ให้มันแตกต่าง สีเขียวมันมองไม่เห็นเอาสีเหลือง มันมองไม่เห็นตัว text yellow background color ใช่ไหมครับเป็น property name แล้วก็ yellow เป็นค่าแล้วก็คั่นด้วยตัวคอมมา แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ font นี่ใส่แล้วก็ค่าฟอนต์ของ font size เมื่อเราเปิดขึ้นมามันก็เป็นค่าเหมือนเดิมตามเซตและ ถ้าเราไปกดปุ่มเซตจะ เหมือนกับตัวอย่างที่แล้วเรา มันก็จะเปลี่ยนไป แต่ค่าเมื่อเราไปคลิกที่ตัว div tag แต่ละตัวมันก็จะ ขึ้นค่าของตัวสีเหลืองขึ้นมา เป็น RGB ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเราสามารถที่จะกำหนดยาวลงไปได้อีก นะครับ ยาว ต่อไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดมันต่อไปแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่มีปัญหาในการอ่าน ตัวยาวๆไปเรื่อยๆแต่เพื่อความเป็นระเบียบ เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะคั่นด้วยตัวนี้ได้ เรา เบรกลงมาที่บรรทัดใหม่ได้ เพียงแต่เราคั่นด้วยตัว คอมมานะครับคอมมาแล้วก็ใส่ลงมาค่าที่เราต้องการแล้วก็ใส่ property name แล้วก็ property value หลังจากตัว colon เครื่องหมาย colon แล้วก็ property value เอาใส่เป็น ตัว border ใส่ ทำ border ให้ดู ตัว border นี้ก็เราก็สามารถที่จะกำหนดเป็นตัว แบบ ใส่เป็น color border color ทำตัว ช็อคดีกว่า ช็อค เอาเป็น border นะครับ border แล้วก็ต่อมา ใส่ไปเลยเราสามารถที่จะ กำหนดตัว border นี้ในแบบ shorthand ได้ short close ใส่เป็นพิกเซลแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆได้เลย เป็น solid แล้วก็ solid แล้วก็ใส่ตัว สีให้มันเป็นสีดำโอเค black แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสามารถเซตค่าขึ้นมาครับ มันใส่ขึ้นมาเป็นมีกลายเป็นสีเหลือง แล้วก็ตัว text ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาเป็น 36 พิกเซล แล้วก็ตัวมี border 2 พิกเซลนะครับเราก็ได้เรียนรู้การเซตค่าแล้วก็การ return ค่าของในรูปแบบของ CSS แล้วก็ตัวในการกำหนดเซตค่า CSS ในรูปแบบที่เป็น multi นะ multi ในตอนนี้ผมนาย DTech ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ